เพื่อนๆทราบไหมครับว่าลูกแก้วของหลวงปู่ทวดมีที่มาอย่างไร เพื่อนๆสามารถติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม Saran Wiki นะครับ วันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในคลิปที่ผ่านๆมานะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ครับเพื่อนๆทุกท่านคงรู้จักหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทวดท่านเป็นที่เคารพแล้วก็ศรัทธาแก่พวกเราชาวไทยทุกคนนะครับแม้กระทั่งชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์หรือว่าชาวฮ่องกงต่างก็เคารพแล้วก็ศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับท่านเป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความนิรันตรายแล้วก็ปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าหลวงปู่ทวด ท่านมีลูกแก้วประจำองค์ของท่านนะครับเรื่องนี้ได้มีตำนานว่าในสมัยที่ท่านยังเป็นทารกอยู่ บิดาของท่านชื่อนายหูมารดาชื่อนางจันนะครับก็ได้นำทารกเนี่ยไปแขวนไว้กับต้นไม้ในเปลนะครับกับต้นไม้คู่หนึ่งแล้วก็ไปทำนาซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกันซึ่งพื้นที่นาเนี่ยก็เป็นของเศรษฐีปานนะครับ คราวนี้พอถึงเวลาที่ต้องให้นมลูกนางจันก็ได้มาที่เปลเด็กนะครับปรากฏว่าก็ต้องตกใจเพราะว่าได้เห็นงูจงอางขนาดใหญ่หรือว่าทางใต้เขาเรียกว่างูบองหลานะครับพันล้อมรอบเปลเด็กไว้นะครับทั้งนายหูแล้วก็นางจันเนี่ยก็ตกใจแล้วก็พยายามที่จะไล่งูไปให้พ้นกับเปลนะครับแต่ว่าไล่ยังไงงูก็ไม่ยอมไปก็เลยได้ทำการอธิษฐานจิตว่าขอให้พญางูอย่าได้ทำร้ายลูกน้อยเขาเลย สักพักหนึ่งงูก็ได้เลื้อยหนีไปนะครับแล้วก็นางจันก็ต้องรีบมาที่เปลของเด็กเพื่อสำรวจว่าลูกของตนเองได้รับอันตรายอะไรไหมปรากฏว่าเด็กปลอดภัยทุกอย่างไม่มีอันตรายอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็ปรากฏว่าได้เห็นเมือกมีลักษณะคล้ายๆแก้วแวววาวอยู่บนหน้าอกของเด็กนะครับซึ่งต่อมาได้แข็งตัวเป็นเหมือนลูกแก้วนะครับซึ่งแก้วนี้เองก็ได้เป็นลูกแก้วประจำองค์ของท่านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องราวเนี่ยได้เป็นที่โจทย์ขานกับชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงมาก ไปทั่วเลยนะครับจนกระทั่งเศรษฐีปานซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของ สองสามีภรรยาเนี่ยครับด้วยความละโมบก็เลยได้ขอแกบังคับที่จะเอาลูกแก้วนี้ไปนะครับด้วยความละโมบ หลังจากที่เศรษฐีปานได้เอาลูกแก้วอันนี้ไปแล้วก็ประสบกับภัยพิบัติต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือตัวเองก็เจ็บป่วยลงฐานะทางการเงินทางเศรษฐกิจอะไรก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆจนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะครับ ด้วยความสำนึกผิดหรือว่าระลึกได้นะครับเขาก็เลยไป เอาเนี่ยครับเอาลูกแก้วเนี่ยไปคืนสองสามีภรรยานี้แล้วก็ไปขอขมากับหลวงปู่ทวดนะครับ พอหลังจากได้คืนลูกแก้วไปแล้ว ทุกอย่างก็กลับค่อยๆดีขึ้นกระเตื้องขึ้นดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลายเป็นเศรษฐีได้ดังเดิมนะครับ ลูกแก้วลูกนี้นะครับ หลังจาก องค์หลวงปู่ทวดท่านได้มรณภาพแล้วนะครับ ก็ได้มีการเก็บรักษาไว้ที่ วัดพระโคะนะครับอำเภอสิงห์พระจังหวัดสงขลานะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ การเวลาได้ผ่านมาเป็นเวลาเป็นร้อยปีนะครับจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2471 นะครับได้มีชายคนหนึ่งชื่อนายจีนนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับคนเสียวิกลจริตนิดหน่อยอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะครับก็ได้เกิดความละโมบอยากได้ลูกแก้วลูกนี้ขึ้นมาก็ได้ทำการเข้าไปขโมยลูกแก้วนี้มานะครับพอขโมยมาได้ก็ปรากฏว่าได้มีงูใหญ่เนี่ยมาขวางทางเขาไว้ แต่เขาก็ด้วยความโลภเขาก็ไม่สนใจกระโดดข้ามงูไปเลยแล้วก็วิ่งหนีแต่งูตัวใหญ่นี้ก็เลื้อยตามเข้ามาเรื่อยๆอย่างไม่ลดละเลยนะครับ คราวนี้หลังจากวิ่งหนีงูมาเรื่อยๆด้วยความที่เขากลัวงูแล้วก็อธิษฐานบอกว่าถ้าลูกแก้วเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้เขาเหาะหนีงูไปได้แต่ว่าไม่ว่านายจีนจะอธิษฐานอย่างไรก็เขาก็เหาะไม่ได้อยู่ดีนะครับและด้วยความโมโหเขาก็เลยเอาลูกแก้วเนี่ยวางกับพื้นแล้วก็เอาหินมาทุบลูกแก้วจนแตกนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปครับ ภายหลังได้มีชาวบ้านได้เก็บลูกแก้วที่แตกนะครับนำไปส่งคืนให้กับเจ้าอาวาสแล้วก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมโดยการเอาลวดทองประสานให้กลับเป็นลูกแก้วดังเดิมครับ หลังจากนั้นไม่นานนายจีนนี่ก็ได้ไปเข้าป่าเพื่อไปจับช้างป่านะครับปรากฏว่าก็ประสบกับเคราะห์กรรมได้ถูกช้างเนี่ย ใช้งาแทงแล้วก็ จับเอางวงเนี่ยจับตัวแล้วก็ไปฟาดกับต้นไม้จนกระทั่งแขนขาขาดแล้วก็เสียชีวิตในป่าแห่งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าความโลภที่อยากได้ของคนอื่นในสิ่งของที่ไม่ใช่ของเรานะครับมาเป็นของตัวเองนำภัยพิบัติมาสู่ตัวเองนะครับอย่างเช่นกรณีของเศรษฐีปานนะครับแต่ว่าโชคดีที่เศรษฐีปานเนี่ยกลับตัวกลับใจทันนะครับก็เลยสามารถที่จะแก้สถานการณ์ได้ส่วนกรณีของนายจีนนั้น ก็ด้วยความโลภทำให้กลับตัวไม่ทันทำให้ประสบภัยพิบัติถึงกับเสียชีวิตเลยนะครับ ถึงแม้ว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดท่านมรณภาพนานแล้วก็ตามนะครับ เวลาผ่านมานับร้อยปีแล้วแต่ว่าเรื่องราวของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เมตตาบารมีของหลวงปู่ทวดก็ยังมีปรากฏให้เห็นอยู่เนืองๆนะครับอย่างเช่นในปีพ.ศ. 2497 นะครับก็มีนายช่างเทศบาลเมืองจังหวัดปัตตานีคนหนึ่งนะครับชื่อนายเผด็จนะครับก็เคยมีประสบการณ์ของหลวงปู่ทวดนะครับ เขาเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยอยู่นอกเมืองแล้วก็อยู่กับลูกคนเดียวนะครับ วันหนึ่งในเวลาหัวค่ำนะครับเขามีเหตุจำเป็นจะต้องออกไปทำธุระที่จะซื้อของที่ต้องใช้ในเมืองนะครับ เขาก็เกิดความเป็นห่วงบ้านแล้วก็ลูกนะครับกลัวขโมยกลัวอะไรขึ้นบ้านอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยทำการอธิษฐานต่อหน้าหลวงปู่ทวดในจิตนะครับของเขาว่าขอให้หลวงปู่ทวดช่วยเฝ้าบ้านดูแลบ้านและลูกเขาให้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ออกจากบ้านไปนะครับปรากฏว่าประมาณเวลาใกล้ๆ4 ทุ่มเขาก็มาถึงบ้านนะครับขณะที่จะเข้าประตูบ้าน ก็เหลือบไปเห็นเงาดำๆเงาหนึ่งนะครับอยู่แถวบริเวณประตูข้างล่างของบ้านนะครับด้วยความตกใจเขาคิดว่าเป็นขโมยนะครับเขาก็เลยไปหาท่อนฟืนกะว่าจะมาไว้ต่อสู้กับขโมยนะครับพอเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่าเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าอ้าว นี่น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนี่นาเขาก็เลย ได้ยกมือไหว้ขึ้นมานะครับปรากฏว่าเงานั้นก็โยกไปโยกมาเขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่าเงาก็ค่อยสลายกลายเป็นควันแล้วก็จางหายไปนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่เขาได้เจอมาหลวงปู่ทวดได้มาเฝ้าบ้านให้เขาจริงๆดังที่เขาอธิษฐานนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการขอบารมีขององค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดให้มาช่วยเหลือให้มาคุ้มครองนะครับก็มีคาถาของท่านนะครับก็คือให้สวดนะโม3จบก่อนนะครับแล้วก็สวดว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะครับถ้าสวดได้9จบก็จะยิ่งดีมากเลยนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้ท่านช่วยเหลือหรือว่าท่านคุ้มครองนะครับไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนแล้วก็หมั่นสวดบทนี้ไว้เรื่อยๆไม่ว่าก่อนที่จะขับรถลงเรือขึ้นเครื่องบินก็ตามนะครับเราก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Saran Wiki นะครับขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมก็ จะนำเรื่องราวดีๆนำมาให้เพื่อนๆรับชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ